สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆครับผม วันนี้ก็เข้ามา UPDATE หน้างานที่ จังหวัดสกลนครนะครับผมอำเภอสว่างแดนดินของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ยกเสาเอกเสาโทไปเดือนที่แล้วนะครับผมก็ตอนนี้โครงสร้างก็มาถึงชั้นลอย แล้วก็เทพื้นชั้นล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตัวนี้ก็ จะมาหาระดับนะครับผมว่ามีการคลาดเคลื่อนมากน้อยเพียงใดนะครับผมตอนนี้ก็กำลัง จับระดับกันอยู่ว่าเราใส่00ไว้ตรงไหน ในส่วนของตัวบันไดนะครับผมซึ่งตัวนี้ทีมช่างเราก็ได้เข้าแบบไว้รอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมที่จะเทปูนนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ก็หาระดับต่างๆได้แล้วนะครับผมก็จะได้ลูกขั้นของตัวบันไดนะครับ แล้วก็ของตัว ชั้นครึ่งที่จะขึ้นไปชั้น 2 แล้วก็หาระดับตัวคานของชั้น 2 อีกทีหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็เข้าแบบบล็อกหัวเสาบล็อกอะไรตัวนี้ไว้เรียบร้อย พร้อมที่จะเทแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม ทีมช่างของเราก็เตรียมตัวนะครับผมเก็บข้าวของอยู่ แล้วก็จะแบ่ง ทีมงานออกมานอนหน้างานเป็นบางส่วนนะครับผมซึ่งปกติแล้วที่เรา เห็นนะครับผมก็คือทีมช่างเขาไปกลับนะไปกลับจากบ้านเอา และตอนนี้ก็เหลืองานโครงสร้างที่เป็นชั้น 2 ทีมช่างก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งทีมงานมานอนหน้างานเอานะครับ เพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งนะครับผมในส่วนของเจ้าตัว น้ำทิ้งนะครับผมซึ่งในแบบนะฮะก็จะลงไว้ที่ด้านข้างของตัวบ้านนะครับผมแล้วก็พอมาดูพื้นที่จริงนะครับผม ด้านข้างนะครับมันไม่เพียงพอที่จะทำการขุดแล้วก็เอาตัวถังแซดแล้วก็บ่อลงไปได้ เราก็ต้องเปลี่ยนจากด้านข้างนะครับผมเปลี่ยนจากตัวแบบนะครับผมมาไว้โซนด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ได้ขุดหลุมแล้วก็เอาตัวท่อแล้วก็ถังแซดลงดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ standby ตัวท่อเดินออกมาด้านข้างไว้แล้วนะครับผมอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่เราจะตรวจนะครับผมนั่นก็คือจุดที่จะเป็น sleeve ท่อนะครับผมก็คือ ตัวนี้นะครับผมของห้องน้ำแต่ละห้องต่างๆนะครับ เราต้อง ดูงานสถาปัตย์แล้วก็ มาวัดหน้างานนะครับผมว่า มันมีการคลาดเคลื่อนมากน้อยเพียงใดนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะมีแนวก่อเป็นริมนอก แล้วก็จะมีก่อเบิ้ลเพื่อที่จะให้มันมี top หลังของชักโครกนะครับผมเอาไว้วางแชมพูต่างๆได้นะครับ แล้วก็การ standby ของตัวท่อนะครับผมก็จะขยับออกจากเจ้าตัวเบิ้ลขึ้นมาประมาณ 5 เซนโดยประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า มันจะง่ายต่อการ service นะครับ ตัวนี้ก็ทีมช่างก็ได้ปิด หัวท่อไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าป้องกันเจ้าตัวเศษปูนหรือว่าฝุ่นต่างๆ เข้าไปอุดตันนะครับผมนี่ฮะ นี่ทั้งหมดเลยนะครับผมตัวนี้เราต้อง ให้ความสำคัญนิดนึงในการ สลิปท่อระยะต่างๆนะครับผมคลาดเคลื่อนเล็กน้อยได้นะครับผมแต่ว่าอย่าให้เกิน 10 เซน20 เซนอะไรที่มันแบบมากๆมันจะไม่ค่อยดีนะครับผมตัวนี้เราต้องให้ความสำคัญนิดนึงนะครับ